สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูหนูพามาพบกับ Science Lab at Home นะคะ ในส่วนของการดำรงชีวิตของสัตว์ หรือการทดลองที่เรียกว่าปลาสั่งเกิดได้นั่นเองค่ะ สำหรับน้องๆที่ได้รับการทดลองไปแล้วนะคะ ให้น้องๆเตรียมอุปกรณ์ค่ะ หนึ่งเลยก็คือกล่องใส่ปลานะคะ ขอเป็นกล่องที่สามารถเปิดฝาแล้วก็ออกซิเจนสามารถเข้าไปได้ค่ะ น้องๆก็เตรียมนะคะ ในส่วนของการทดลองที่คุณครูหนูได้เตรียมไว้ให้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้เตรียมไปให้ก็คือในส่วนของน้ำเย็นนั่นเองค่ะ เพื่อป้องกันการ error นะคะ ในการเกิดการทดลองในการทดลองนี้นะคะ ให้น้องๆนำน้ำนะคะ น้ำที่เป็นน้ำประปาปกตินี่แหละค่ะ ให้น้องๆนะคะ เอาไปตากแดดไว้ก่อนนะคะ พอหลังจากตากแดดแล้วนะคะ ให้น้องๆนะคะ เอาน้ำที่ได้เนี่ยไปแช่ในตู้เย็นนะคะ พอหลังจากนั้นให้เตรียมกล่องไข่ปลาขึ้นมาค่ะ ซึ่งกล่องไข่ปลานี้นะคะ ปลาชนิดนี้ที่เราจะเลี้ยงกันเขาเรียกว่า curry fish นะคะ ซึ่งปลาชนิดนี้จะอยู่ตามแหล่งน้ำขนาดเล็กค่ะ แล้ววางไข่ในดินนะคะ ปลานี้นะคะ มีถิ่นกำเนิดมาจากแอฟริกา อยู่ใน Kingdom Animalia นะคะ อยู่ใน Kingdom Animalia เพราะฉะนั้นปลาในกลุ่มนี้นะคะ เป็นปลาสวยงามค่ะ ปลากลุ่มนี้เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้ง่าย แต่อาหารที่เขากินเนี่ย ก็จะมีข้อจำกัดตามไปด้วยนะคะ ถ้าตามแหล่งน้ำปกติเนี่ย ปลาพวกนี้เขาก็จะทานในในพวกที่เป็นพวกลูกไลนะคะ ต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นปลาตัวเล็กๆ หรือแพลงก์ตอนตัวเล็กๆนั่นเองค่ะ การทดลองนี้นะคะ ฝึกในเรื่องของการสังเกตนะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ดูอันที่หนึ่งนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่มีแว่นขยายนะคะ สามารถเอาในส่วนของไม้จิ้มฟันเล็กๆนะคะ แต่ว่าตัดปลายออกนะคะ ดูนะคะ จะมีลักษณะของไข่ปลาฟองเล็กๆนะคะ อยู่ในนั้นนะคะ ในหนึ่ง ในหนึ่งกระป๋องที่คุณครูเตรียมไปให้นะคะ ปลานี้จะมีอยู่ประมาณสิบฟองนะคะ ส่วนสีส้มนี้คืออะคิเมียค่ะ อาหารสำหรับปลาขนาดเล็กนะคะ แต่เวลาให้ต้องระมัดระวังนะคะ ให้แค่นิดเดียวเท่านั้น ถ้าไม่งั้นถ้าให้เยอะเนี่ย น้ำจะเน่าแน่นอนค่ะ อันนี้คืออาคิเมียนะคะ หรือไรทะเลอบแห้งนั่นเอง อันนี้สามารถอยู่ได้นานค่ะ ถ้าหมดเนี่ย น้องๆสามารถใช้อาหารปลาที่มีส่วนผสมของอาทิเมียได้นะคะ ส่วนอันต่อไปนะคะ อันนี้เลยคือไรนางฟ้า การทดลองนี้นะคะ จะมีไรนางฟ้าเป็นไข่ของไรนางฟ้านะคะ ให้น้องๆเลี้ยงไว้สำหรับไว้เลี้ยงปลาที่เจริญเติบโตได้ สาม เดือนแล้วนะคะ ไรนางฟ้านี้นะคะ จะเป็นกลุ่มเดียวกับ แมลงนั่นเองค่ะ แมลงเนี่ยจะอยู่ใน Kingdom Animalia แต่ว่าอยู่ในไฟลัม Arthropod หรือ Arthropoda นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ให้น้องๆเตรียมนะคะในส่วนของกระป๋องนะคะ ขอให้เป็นกระป๋องใสนะคะ แล้วก็มีฝาเปิด และหลังจากนั้นนะคะ อันนี้คุณครูหนูเอาเทอร์โมมิเตอร์มาให้กับน้องๆได้ดูในส่วนของอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิไหนที่เย็นที่เหมาะแก่การทำให้ปลาเนี่ยเกิดออกมาได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ คุณครูจะใช้อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ น้ำที่คุณครูบอกว่าให้เอาไปแช่ที่อุณหภูมิที่เย็นเนี่ยเพื่อให้กระตุ้นการแตกตัวของไข่ปลานั่นเอง ไข่ปลานะคะ เวลาที่ออกมาจากไข่นะคะ เราจะต้องเร่งปฏิกิริยามันนิดนึงนะคะ โดยใช้น้ำเย็นและต้องปราศจากคลอรีน โดยที่คุณครูให้น้องๆเนี่ยเอาไปแช่ เอาไปแช่ ก่อนที่เอาไปแช่ก็จะต้องเอาไปตากแดดก่อนนะคะ เพื่อให้คลอรีนเนี่ยระเหยออกไปส่วนหนึ่งก่อน พอถ้าไม่เพียงพอนะคะ ให้น้องๆก็เตรียมน้ำเผื่อไว้นิดนึงนะคะ เวลาใส่น้ำเนี่ยก็ให้ใส่ประมาณ สามส่วนสี่ นะคะ ของกระป๋องนะคะ อัตราส่วนอยู่ที่ประมาณ สามส่วนสี่ ของอัตราส่วนกระป๋องนะคะ น้องๆแล้วแต่ความถนัดของนักเรียนแต่ละคนค่ะว่านักเรียนคนไหนนะคะ จะเอาปลาลงไปก่อน เอาไข่ปลาลงไปก่อนนะคะ เพราะไข่ปลานี้จะอยู่ในพีทมอสนะคะ พอเอาไข่ปลาลงไปแล้วเราถึงจะเริ่มคนนะคะ แต่คุณครูหนูจะจากการทดลองเนี่ยคุณครูทำโดยที่ค่อยๆเทไข่ลงไปทีละนิดค่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเทกันเลยนะคะ พยายามหาช้อนคนนะคะ ที่เป็นแบนๆนิดนึงนะคะ แบนๆนิดนึง หรือเป็นแท่งแก้วก็ได้นะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ ไข่ปลาของเราเนี่ยที่ผสมอยู่ในพีทมอสนะคะ ก็จะไปอยู่ในนั้น แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะว่าอาจจะมีไข่ปลาติดอยู่ตรงพีทมอส เราก็ต้องพยายามคนออกมานะคะเพราะว่าไข่ปลาในส่วนของที่เป็น Curry Fish นะคะ ไข่ปลาชนิดนี้เนี่ย เวลาที่เขาจะออกไข่ เวลาวางไข่เนี่ย เขาจะวางในหน้าแล้งนะคะ แต่เวลาออกไข่เนี่ย เขาจะพอเกิดการปฏิสนธิเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาชนิดนี้นะคะ วางไข่ในดิน พอวางไข่ในดินเนี่ย ระยะเวลาไข่ที่สามารถอยู่ได้เนี่ยค่อนข้างนานนะคะ สามารถอยู่แบบ over seasoning ได้ก็คือการอยู่ข้ามฤดู แต่ว่าเวลาที่หมดจากหน้าแล้งแล้วกลายเป็นหน้าฝนนะคะ ไข่ปลาชนิดนี้ก็จะฟักตัวออกมาเป็นตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะการเจริญเติบโตแบบนี้นะคะ ก็เป็นการเจริญเติบโตแบบปกติที่อยู่บนเส้นกราฟที่เรียกว่า S shape นั่นเองนะคะ แล้วเวลาที่น้องๆใส่ไข่ปลาลงไปนะคะ คนค่ะ คนเอ่อแรงผสมกับเบานะคะ เพื่อให้กระตุ้นให้ไข่ปลาเนี่ยได้รับออกซิเจนอย่างทั่วถึงนะคะ คนสักประมาณ ห้า นาทีเราก็พัก ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้พีทมอสเกิดการตกตะกอนนะคะ แล้วให้เราเนี่ยสังเกตสังเกตค่ะว่าไข่ปลาเนี่ยมีการแตกตัวออกมาบ้างหรือเปล่า ซึ่งการทดลองนี้นะคะ เวลาที่น้องๆดูนะคะ น้องๆจะต้องฝึกการสังเกตสังเกตค่ะว่าการสังเกตของเราเนี่ย การสังเกตของเราเนี่ยจะมีหูตาจมูกปากใช่ไหมคะ แล้วก็การสัมผัสด้วย แต่ประสาทสัมผัสในครั้งนี้ที่เราจะมองเห็นชัดเจนเลยก็คือการใช้ดวงตานะคะ แล้วพอหลังจากนั้นพอหยุดแล้ว ห้า นาทีพัก ห้า นาทีนะคะ ให้น้องๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าครบ สามสิบ นาทีค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ สามสิบ นาที พอหลังจากครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ให้น้องๆนะคะ ตั้งตู้ปลาขนาดเล็กของเรานี้นะคะ ตรงบริเวณไหนก็ได้ แต่พยายามอย่าโดนแสงเยอะนะคะ เพราะถ้าโดนแสงมากเนี่ยจะทำให้น้ำเนี่ยเกิดการเน่าเสีย แล้วก็ไข่ปลานะคะ ก็จะไม่ฟักออกมาเป็นตัวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคนกันอีกรอบนะคะ คนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ สามสิบ นาทีค่ะระหว่างคนนะคะ น้องๆก็ระวังอย่าให้น้ำกระเด็นออกมานะคะ เพราะว่าในส่วนของน้ำที่กระเด็นออกมาเนี้ยอาจจะมีในส่วนของไข่ปลาเนี่ยเจริญออกมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อหนึ่งที่คุณครูขอเตือนไว้นิดนึงนะคะ เราเนี่ยไม่สามารถที่จะฟักไข่นะคะ โดยเฉพาะไข่ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยได้ทุกฟองนะคะ เพราะว่าอัตราการรอดของปลาเนี่ยนะคะ ถ้าถือว่าดีเยี่ยมเลยเนี่ย อัตราการรอดเนี่ยจะรอดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรอดของไข่ปลาก็คืออยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆคนไหนที่ทำการทดลองออกมาแล้วนะคะ เอ๊ะ ทำไมคุณครูบอกว่ามีไข่ปลาอยู่ สิบ ฟอง แต่ทำไมไข่ออกมาแค่ ห้า ฟอง หรือออกมาแค่ สาม ฟอง ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าบางทีเนี้ยมันก็จะเกิดการ เอ่อ ผิดพลาดนะคะ ในจุดใดจุดหนึ่งนะคะ การทดลองเนี่ยเวลาที่เราทำการการทดลองนะคะ ก็มีส่วนที่ผิดพลาด แต่เราจะต้องดูว่าการผิดพลาดนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ เกิดจากคนนะคะ หรือว่าเกิดจากวัตถุที่เราทดลองนั่นเองค่ะ สภาพน้ำหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆน้องๆจะสังเกตได้เลยว่าพีทมอสนะคะ อันนี้คือพีทมอสนะคะ จะตกตะกอนอยู่ด้านล่างของตู้เลี้ยงปลาขนาดเล็กของเรานะคะ จะตกตะกอนอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราอย่า เราอย่า เอ่อ เคลื่อนย้ายกระป๋องบ่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเคลื่อนย้ายกระป๋องบ่อยๆเนี่ย จะทำให้ปลาเนี่ยเกิดการกระทบกระเทือนนะคะ อ่ะ คุณครูจะคนอีกหนึ่งครั้งนะคะ และเดี๋ยวเราจะปิดฝากัน น้องๆที่ได้กล่องอุปกรณ์ไปนะคะ ฝาจะไม่ได้มีรูหรือว่าช่องเปิดนะคะ ให้น้องๆเปิดฝาเอาไว้ปกติเลยนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ ครั้งสุดท้ายในการคนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วก็เตรียมหาที่เก็บนะคะ ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับการเลี้ยงปลา เคอรี่ฟิช ของเรานั่นเองค่ะเรามาดูวงจรชีวิตของปลา เคอรี่ฟิช กันนะคะ ปลา เคอรี่ฟิช นะคะ ตอนแรกเนี่ย ปลา เคอรี่ฟิช จะอยู่ในแหล่งน้ำขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ตื้นๆด้วย แล้วปลา เคอรี่ฟิช เนี่ยก็มีแหล่งกำเนิดมาจากแถบแอฟริกา เวลาที่อยู่ในช่วงฤดูการวางไข่นะคะ ก็จะไปวางไข่ในดินค่ะ แล้วก็จะค่อยๆฟักออกมาในฤดูฝนนะคะ เวลาที่ปลาผ่านไปนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะคะ อันนี้คือลูกปลาของคุณครูค่ะ ที่อยู่ในกล่องเมื่อสักครู่นี้นะคะ หนึ่งถึงสาม วันนะคะ เราก็จะเห็นลักษณะของลูกปลาตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราเห็นลักษณะแบบนี้แล้วให้น้องๆเอาอาคิเมียสีส้มนะคะ ให้แตะปลายไม้จิ้มฟันนะคะ นิดเดียวนะคะ เอาใส่ไว้นะคะ ให้อาหารวันละแค่หนึ่งครั้งพอนะคะ แล้วน้องๆคนไหนนะคะ ทำการทดลองปลาฟักออกมาแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูรับชมบ้างนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน ถ้าปลาชนิดนี้นะคะ เวลาที่เขาเจริญเติบโตแล้วนะคะ อายุประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ น้องๆสามารถที่จะเอาไปใส่ในอ่างเลี้ยงปลาปกติเหมือนปลาหางนกยูงได้นะคะ แล้วก็ถ้าน้องๆเอาไปไว้ในตู้ปลานะคะ ก็ใส่ออกซิเจนได้นะคะ แล้วก็เวลาที่ ให้อาหารก็คือเราสามารถเพาะไหลนางฟ้าที่คุณครูให้ไปในแคปซูลได้ ไหลนางฟ้าก็สามารถที่จะเพาะโดยที่ใช้น้ำเปล่าปกติได้ค่ะ และตัวยาวถึง สอง เซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งไหลนางฟ้านี้ก็สามารถอยู่ได้เป็นปกติเลยก็คืออยู่โดยที่กินแพลงก์ตอน แต่ปลาในกลุ่มนี้นะคะ ที่เป็น curly fish เนี่ย เวลาโตแล้วสีสันจะสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วเรามาพบกับการทดลอง Science Lab at Home ในครั้งต่อไปนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ